เราควรจะสนับสนุนเขาตั้งแต่เด็ก เราควรจะสนับสนุนคนที่มีความสามารถหรือมีแวว ไม่ใช่ว่ารอให้เขามีความสามารถโดยที่เขาทำมาด้วยตัวเอง แล้วเราไปสนับสนุนเขา So yeah, I mean, I thank everybody for your support. Thank you to the kids. You know, เขาทำให้ผมมีชีวิตคึกขึ้นมา you know, and seeing how much fun, how much passion, how much laughter, and and สิ่งการพัฒนาของเขามาเรื่อยๆครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย is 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 priceless to me. So I'm happy. Thank you. สามอาทิตย์ที่ผ่านมาผมว่ามันเป็นทริปที่เด็กน่าจะจดจำไปอีกนานครับ เขาได้ experience basketball หนึ่งร้อยเอ็ด แบบเต็มที่ไม่ว่าจะเป็น private training กับโค้ชหลุยที่เขาก็เป็นโค้ชให้กับนักบาส ดับเบิลยู เอ็น บี เอ พวก college players แล้วก็ได้เด็กๆได้มีประสบการณ์ในการเล่น friendly match ซึ่งเขาก็ได้วัด skill เขากับเด็กที่อยู่ที่นี่ที่เป็นรุ่นเดียวกับเขา เข้าไปใน Knicks Junior Camp ซึ่งเขาก็ได้ไปซ้อมกับเด็กที่หลายๆ คนหมู่หลายๆ คนนะครับ จนไปทัวร์นาเมนต์ A Game ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาซ้อมมาใน สองสาม อาทิตย์เนี่ย มันเหมือนแบบเป็นการทำให้เขาเตรียมพร้อมเพื่อจะไปแข่งที่ A Game ซึ่งสิ่งที่มันสำคัญที่สุดที่แบบที่แบบภูมิใจมาก Oh shit, you guys from Thailand? Wow, you guys from Thailand? Oh, y'all balling? Y'all, oh, Thailand, that's how y'all ball? Oh แล้วคือคำนั้นมันคือเราทำให้คนที่เขาอาจจะไม่รู้จักประเทศไทย พูดถึงประเทศไทย So you know I'm I'm happy.
สามที่ผ่านมาสนุกมากเลยครับ ตอนแรกที่เรามาครับ เราได้ไปวิ่งครับทุกวัน แล้วก็ค่อยเข้าแคมป์ของโค้ชลูยี่ครับ ได้เรียน private วันละสี่ชั่วโมงแล้วซ้อมแผนทีมต่อครับ หลังจากนั้นโค้ชก็ให้เราไปเล่น friendly match หกเกมครับ แล้วหลังจากหกเกม เราก็ซ้อมเพิ่มกับ New York Knicks Camp เพื่อที่จะเป็นแบบประสบการณ์ใหม่กัน เจอเด็กต่างชาติ แล้วผ่านสองวันที่เพิ่งผ่านมา เราไปแข่ง A Game Tournament มาที่ซึ่งเป็นรายการที่ใหญ่มากครับ แล้วผมว่ามันเป็นแบบประสบการณ์ดีเพราะแบบเราไม่เคยเจอเด็กต่างชาติที่แบบใหญ่หนาแล้ววิ่งเร็วด้วยครับ ก็วันแรกผมว่าทีมผมกำลังตื่นเต้นอยู่ครับเพราะว่าแต่วันที่สองอะทุกคนมั่นใจขึ้นแล้วเราชนะไปสองเกมรวดก็สรุปว่าชนะไปสองเกมแพ้ไปสองเกมครับก่อนที่จะเข้า YBL ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ห้าคูณห้าในการที่เข้ามาใน YBL แล้วเป็น ยู สิบสอง มันจะทำให้ผมเป็นแบบพี่โตครับ แล้วต้องนำพวกเด็กอยากขอบคุณแม่นานากับพ่อเวที่สร้าง YBL ขึ้นมาครับและเพื่อนๆที่ทำให้ YBL สนุกแล้วผมว่าผมจะไม่เคยได้เก่งบาสขนาดนี้แล้วจะไม่ได้มาเล่นบาสที่นิวยอร์กนะครับ
หน้าที่ของ Y B L มันก็คือปั้นอนาคตของเด็กไทยในวงการบาสเกตบอล เราควรจะสนับสนุนเขาตั้งแต่เด็ก เราควรจะสนับสนุนคนที่มีความสามารถหรือมีแวว ไม่ใช่ว่ารอให้เขามีความสามารถโดยที่เขาทำมาด้วยตัวเอง แล้วเราไปสนับสนุนเขา ผมว่า it's backwards มันควรจะต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก จริงๆแล้ว สิบ ขวบก็ยัง late ไป ผมอยากมีให้มันตั้งแต่ แปด ขวบ แปด ขวบ อยากสนับสนุน baller ผู้หญิงด้วย คือทุกวันนี้ที่มันมีอ่าตอนแรกมันทำด้วย สิบถึงสิบสอง แต่พอ สิบสอง พอเขา สิบสาม แล้วเขาไปไหนอ่ะก็กลายเป็นเหมือนก็เราก็นึกถึงคนที่เขาไปต่อแล้วเขาไม่สามารถไปต่อได้ เราก็เลยอยากจะช่วยตรงนี้ช่วยให้มันมีให้เขาไปต่อไปต่อ เพราะว่าเราเชื่อในศักยภาพแล้ว skill ของเด็กไทยว่าถ้ามันมีการสนับสนุนหรือการมีคน support นะครับ เด็กไทยก็ไม่แพ้ใครครับ ใครสักคนหนึ่งหรือคนอาจจะ player หลาย ๆ คนอาจจะเป็นอ่า representation ให้กับทีมชาติไทยในอนาคต หรืออาจจะเป็นผู้เล่นที่ไปถึง N B A คนแรกของเมืองไทย you know หรือกลับมา train หรือสอน generation ต่อ ๆ ไปให้เขาไปถึงจุดเป้าหมายตรงนั้นนะครับ พี่จะรู้สึกเสียดายไหมถ้าไม่ได้ทำมันตั้งแต่แรกรู้สึกเสียดายครับ รู้สึกเสียดาย you know it only takes people call you crazy when they don't see it. They're like, "Oh, he's crazy ทำอะไร" but it's okay, you call me whatever you want. แต่ว่า I have ผมมองว่ามันเป็นอะไร เพราะว่าเอาประสบการณ์ของตัวเอง แล้วเห็นว่า you know ถ้าถ้าน้องๆคนที่ถามคือมันมีฟุตที่เด็กเราไปคลุกคลีกับเด็กที่เนี่ย and it's love and respect because of sports. So มันทำให้ playing field มันเท่าเทียมกัน It doesn't matter what language you speak, it doesn't matter where you come from, but yeah, it it brings it brings togetherness, it brings unity, it brings team. So yes ผมถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นผมจะเสียดายมากครับ แล้วถ้ามันไม่ไปต่อผมก็เสียดายมาก เพราะว่าผมกับนานาไม่สามารถทำได้แค่เพียงสองคนครับ ก็เราก็ทำให้มันเริ่มต้นขึ้นมาเพื่อจะ get the people talking. แต่ once you get the people talking, we need we need help, we need collaborators, we need partners เพื่อจะได้ทำให้มันไปต่อได้ครับ แล้วก็ทางสมาสมาคมบาสของประเทศไทยก็ช่วยกันโค้ชต่างๆ ก็ช่วยกัน So you know it's it's growing little by little. uh, hopefully คือตอนนี้มันคลานอยู่ hopefully one day it'll be able to walk ได้เดินของมันเองนะครับ อันนั้นคือความหวังครับ I'm the last person to thank myself. ผมอาจจะต้องขอบคุณทีม you know that helped, all the coaches, all the referees พ่อแม่ที่สนับสนุน ขอบคุณนานาที่ you know she called me crazy for doing this, but it was something ที่ผม passion มากๆอะครับ แล้วอยากจะให้มันเกิดขึ้น แล้วผมคิดว่าพอมันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่เราควรจะให้มันไปต่อไปเรื่อยๆครับ So yeah, I mean, I thank everybody for your support. Thank you to the kids. You know, เขาทำให้ผมมีชีวิตคึกขึ้นมา you know, and seeing how much fun, how much passion, how much laughter, and and สิ่งการพัฒนาของเขามาเรื่อยๆครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย is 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 priceless to me. So I'm happy. Thank you.
Take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior.
หันมองไป
This ain't no humble brag.
กำลังมาแล้วกำลังมาแล้วอย่าไปลุกเขานะ
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever
คนนี้มาขอเพลงพ่อเองค่ะ
take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
เกิดใครเล่าวันเนี้ย
ภารกิจคืนนี้คืออะไรคะ
เอาไปซื้อ birthday cake ให้ทาโร่
โอเค ไปเลือกเค้กครับ เลือกเค้ก
เอาผลไม้ทำเค้กให้ทาโร่
โอ้โห จิตจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย ใส่กางเกงคิตตี้เนี่ย แฟชั่นนักกรุงนิวยอร์ก
No no no
แม่ว่าอันนี้ดีกว่าลูกเรากินกันหลายคน อันนี้ไหม มันมันคิ้วไปไหมกระต่ายน่ะ
กระต่ายคือทาโร่ครับแฟชั่น
จริงป่ะ
ทาโร่เขาชอบเขาชอบแบบกินแครอทเค้ก
นี่วันเกิดคุณทาโร่นะคะ ดี ไอ วาย กันประมาณนี้เลยยังไงเนี่ย
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not.
นี่เราเจอทีมที่แข็งมากเลยนะเนี้ย
ใช่
เราเล่นได้ขนาดนี้ไม่ได้แย่เลยลูก ไม่อย่าไปว่าตัวเองเก่งมากแล้วเขาแข็งมากเลยสุดๆ เราต้องกลับไปซ้อม ดูเราเป็นเอเชียคนเดียวเลยนะ น่าจะเป็นทีมเดียวเลยเนี่ยในเนี้ยที่กล้ามาเล่นรายการเนี้ยภูมิใจในตัวเองนะลูก
ล้าสุดๆครับ
เอาหัวลงก่อนแบบนี้เออโอเคเอาหัว
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the
จะบอยก็กลับมาเป็นเชฟนะคะ
I could play a million
ทุกอย่าง
games, but instead I
ทุกคนแล้ว
something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
YBL Thailand on three, one, two, three.
คิดถึงนะ
Giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.